สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการเดินทางนะครับ คลิปบันทึกการเดินทางนะครับ ระหว่างตอนไปกรุงเทพฯ นะครับ ตอนนี้บันทึกการเดินทางมาฮอด จะเข้ากาฬสินธุ์แล้วครับ อันนี้มันบ้านหยังเนาะเนี่ย อันนี้ จะเข้ากาฬสินธุ์แล้วครับ เหลืออีก อันนี้ใกล้ฮอดแล้วครับ อยู่ในเขตกาฬสินธุ์แล้ว บันทึกการเดินทางเฮาว่าไปผ่านอันใดมาแน่ เดี๋ยวเห็นหยังแน่สินะครับ บันทึกการเดินทางไว้เบิ่งนะครับ ตอนนี้เฮาก็เบิ่งบรรยากาศตามถนนหนทางไปเลยครับ หมู่บ้านนี้ผมก็บ่รู้จักหรอกว่าเป็นหมู่บ้านอิหยัง ก่อนจะเข้ากาฬสินธุ์ครับ อันนี้เป็นบ้านก่อนจะเข้ากาฬสินธุ์ มีรับซื้อรถ รับซื้อ มีตลาดแถวๆ นี้แหละครับ ตลาดนะครับ มันเป็นตลาดพร้อม แบบอยู่ในเขตบ้านใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าก่อนจะเข้ากาฬสินธุ์ล่ะครับ ก่อนจะเข้ากาฬสินธุ์ เดินทางมาจากกรุงเทพฯ ครับ นี่ครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์ตามถนนหนทางไปเนาะครับ ช่วงนี้ครับ ตอนมานี่ก็รถก็บ่ติดปานใดครับ ไปเรื่อยๆ ครับ สบายๆ มาฮอดนี่ก็ใกล้เลยครับ ใกล้จะเข้ากาฬสินธุ์แล้ว ใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะแล้ว อันนี้ข้ามสะพานครับ ข้ามสะพานยาวๆ อยู่ครับ สะพาน ข้ามสะพานลงไปแล้วก็สิแม่น อันนี้เป็นหนทาง สงสัยเป็นหนทางรอบเมืองครับ เส้นทางครับ อันนี้ผมขี่รถมาอีกทางเส้นหนึ่งครับ อันนั้นเป็นทางรอบเมือง อยู่ในเขตกาฬสินธุ์ จะเข้าในตัวเมืองกาฬสินธุ์แล้วครับ สำหรับช่วงนี้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนเข้าในตัวเมืองกาฬสินธุ์แล้วจะบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บันทึกการเดินทางมาถึงกาฬสินธุ์แล้วนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ